มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่5เรื่องพระนวกะ โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณอัคคารวะเจดีย์เขตเมืองอารวี ครั้งนั้นพวกอุบาสกพากันมาสู่อารามเพื่อฟังธรรม เมื่อพระธรรมกถึกแสดงธรรมจบแล้วภิกษุชั้นเถระกลับไปยังที่อยู่ ภิกษุชั้นนวกะสำเร็จการนอนร่วมกับพวกอุบาสกอยู่ในศาลาที่ฟังธรรมนั่นเอง เผลอสติไม่รู้สึกตัวเป็นผู้เปลือยกายละเมอกรนอยู่ พวกอุบาสก ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงได้สำเร็จการนอนเผลอสติไม่รู้สึกตัวเป็นผู้เปลือยกายละเมอกรนอยู่เล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินอุบาสกเหล่านั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนภิกษุทั้งหลายจึงได้สำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าภิกษุทั้งหลายสำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันจริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียน แล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนโมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงได้สำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันเล่า การกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้นนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดสำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันเป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉนี้ เรื่อง พระนวกะ จบ เรื่อง สามเณรราหุล การต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เมืองอาฬวี ตามพระพุทธภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไปโดยมรรคาอันจะไปสู่พระนครโกสัมพี เสด็จจาริกโดยลำดับ ถึงพระนครโกสัมพีแล้ว ข่าวว่าพระองค์ประทับอยู่ณ ภัทริการาม เขตพระนครโกสัมพีนั้น ภิกษุทั้งหลายได้กล่าวคำนี้กับสามเณรราหุลว่า อาวุโสราหุล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ว่า ภิกษุไม่พึงสำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบัน อาวุโสราหุล ท่านจงรู้สถานที่ควรนอน วันนั้น ท่านสามเณรราหุลหาที่นอนไม่ได้ จึงสำเร็จการนอนในวัจจกุฏิ ครั้นปัจจุสมัยแห่งราตรี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตื่นบรรทมแล้ว ได้เสด็จไปวัจจกุฏิ ครั้นถึงจึงทรงพระกาสะ แม้ท่านราหุลก็กระแอมรับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ใครอยู่ในวัจจกุฏินี้ ท่านสามเณรราหุลทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าราหุลพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ดูก่อนราหุล เหตุไรเธอจึงนอนณที่นี้ จึงท่านสามเณรราหุลกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันได้ 2 ถึง 3 คืน ก็แล พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ หนึ่ง ภิกษุใดสำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันยิ่งกว่า 2 ถึง 3 คืน เป็นปาจิตตีย์ เรื่องสามเณรราหุล จบ อนาปฏิวาน ภิกษุอยู่ 2 ถึง 3 คืนหนึ่ง ภิกษุอยู่ไม่ถึง 2 ถึง 3 คืนหนึ่ง ภิกษุอยู่คืน 2 คืน แล้วคืนที่ 3 ออกไปก่อนอรุณ แล้วอยู่ใหม่หนึ่ง อยู่ในสถานที่มุงทั้งหมด ไม่บังทั้งหมดหนึ่ง อยู่ในสถานที่บังทั้งหมด ไม่มุงทั้งหมดหนึ่ง อยู่ในสถานที่ไม่มุงโดยมาก ไม่บังโดยมากหนึ่ง อนุปสัมบันนอนภิกษุนั่ง 1 ภิกษุนอนอนุปสัมบันนั่ง 1 หรือนั่งทั้งสอง 1 ภิกษุวิกลจริต 1 ภิกษุอาทิกมิกะ 1 ไม่ต้องอาบัติแล มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่ 5 จบ มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่ 6 เรื่อง พระอนุรุทธเถระ โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะข้าบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอนุรุทธะเดินทางไปพระนครสาวัตถีในโกศลชนบท ได้ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ณเวลาเย็น ก็แลสมัยนั้นในหมู่บ้านนั้นมีสตรีผู้หนึ่ง จัดเรือนพักสำหรับอาคันตุกะไว้ จึงท่านพระอนุรุทธะเข้าไปหาสตรีนั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับสตรีนั้นว่า ดูก่อนน้องหญิง ถ้าเธอไม่หนักใจ อาตมาขอพักแรมในเรือนพักสักคืนหนึ่ง สตรีนั้นเรียนว่า นิมนต์พักแรมเถิดเจ้าข้า พวกคนเดินทางแม้เหล่าอื่นก็เข้าไปหาสตรีนั้นแล้วได้กล่าวคำนี้กับสตรีนั้นว่า คุณนายขอรับ ถ้าคุณนายไม่หนักใจ พวกข้าพเจ้าขอพักแรมในเรือนพักสักคืนหนึ่ง นางกล่าวว่า พระคุณเจ้าสมณะนั่นเข้าไปพักแรมอยู่ก่อนแล้ว ถ้าอนุญาตก็เชิญพักแรมได้ จึงคนเดินทางพวกนั้นพากันเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะแล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านขอรับ ถ้าท่านไม่หนักใจ พวกกระผมขอพักแรมคืนในเรือนพักสักคืนหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า เชิญพักเถิดจ้า อันที่จริง สตรีนั้นได้มีจิตปฏิพัทธ์ในท่านพระอนุรุทธะ พร้อมกับขณะที่ได้เห็น ดังนั้นนางจึงเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะ แล้วได้กล่าวคำนี้ว่า ท่านเจ้าข้า พระคุณเจ้าปะปนกับคนพวกนี้จากพักผ่อนไม่สบาย ทางที่ดีดิฉันควรจัดเตียงที่มีอยู่ถวาย ข้างในถวายพระพุทธเจ้าข้า ท่านพระอนุรุทธะรับด้วยดุษณียภาพ ครั้งนั้นนางได้จัดเตียงที่มีอยู่ข้างในด้วยตนเองถวายท่านพระอนุรุทธะ แล้วประดับ ตกแต่งร่างกายมีกลิ่นแห่งเครื่องหอมเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะ แล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านเจ้าข้า พระคุณเจ้ามีรูปงามนัก น่าดู น่าชม ส่วนดิฉันก็มีรูปงามยิ่ง น่าดู น่าชม ทางที่ดี ดิฉันควรจะเป็นภรรยาของพระคุณเจ้า เมื่อนางพูดอย่างนี้ ท่านพระอนุรุทธะได้นิ่งเสีย แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม นางก็ได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านเจ้าข้า พระคุณเจ้ามีรูปงามนัก น่าดู น่าชม ส่วนดิฉันก็มีรูปงามยิ่ง น่าดู น่าชม ทางที่เหมาะ ขอพระคุณเจ้าจงรับปกครองดิฉันและทรัพย์สมบัติทั้งหมด แม้ครั้งที่สาม ท่านพระอนุรุทธะก็ได้นิ่งเสีย ลำดับนั้น นางได้เปลื้องผ้าออกแล้ว เดินบ้าง ยืนบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง เบื้องหน้าท่านพระอนุรุทธะ ฝ่ายท่านพระอนุรุทธะสำรวมอินทรีย์ไม่แลดู ไม่ปราศัยกับนาง ดังนั้นนางจึงอุทานว่า น่าอัศจรรย์นัก พ่อเอ๋ย ไม่น่าจะมีเลยหนอ พ่อผู้จำเริญ คนเป็นอันมากยอมส่งทรัพย์มาให้เรา100กษาปณ์บ้าง 1,000 กษาปณ์บ้าง ส่วนพระสมณรูปนี้เราวิงวอนด้วยตนเอง ยังไม่ปรารถนาจะรับปกครองเราและสมบัติทั้งหมด ดังนี้แล้วจึงนุ่งผ้าซบศีรษะลงที่เท้าของท่านพระอนุรุทธะ แล้วได้กล่าวคำขอขมาต่อท่านดังนี้ว่า ท่านเจ้าข้า โทษล่วงเกินได้เป็นไปล่วงดิฉัน ตามคนโง่ ตามคนหลง ตามคนไม่ฉลาด ดิฉันผู้ได้ทำความผิดเห็นปานนั้นไปแล้ว ขอพระคุณเจ้าโปรดรับโทษที่เป็นไปล่วง โดยความเป็นโทษเป็นล่วงของผู้ดิฉันผู้นั้น เพื่อจะสำรวมต่อไปเถิดเจ้าข้า ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า เชิญเถิดน้องหญิง โทษล่วงเกินได้เป็นไปล่วงเธอตามคนโง่ ตามคนเขลา ตามคนไม่ฉลาด เธอได้ทำอย่างนี้แล้ว เพราะเล็งเห็นโทษที่เป็นไปล่วง โดยความเป็นโทษเป็นไปล่วงจริง แล้วทำคืนตามธรรม เราขอรับโทษที่ล่วงเกินนั้นของเธอไว้ ดูก่อนน้องหญิง ข้อที่บุคคลเล็งเห็นโทษที่เป็นไปล่วง โดยความเป็นโทษเป็นไปล่วงจริง แล้วยอมคำคืนตามธรรม ถึงความสำรวมต่อไป นี่แหละเป็นความเจริญในอริยวินัย ครั้นราตรีนั้นผ่านพ้นไป นางได้อังคาท่านพระอนุรุทธะ ด้วยภาชนียโภชนียหารอันประณีตด้วยมือของตนจนให้ห้ามพัดแล้ว กราบไหว้ท่านพระอนุรุทธะ ผู้ฉันเสร็จนำมือออกจากบาตรแล้ว ได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธะได้ชี้แจงให้สตรีผู้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนั้น ให้เห็นแจ้ง สมาทานอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมีกถา ครั้นแล้วนางได้กล่าวคำนี้กับท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านเจ้าข้า ภาษิตของท่านแจ่มแจ้งนัก ภาษิตของท่านไพเราะนัก พระคุณเจ้าอนุรุทธะได้ประกาศธรรมโดยอเนกปริยายดังนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยประสงค์ว่า คนมีจักษุจักเห็นรูป ดังนี้ ดิฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทั้งพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระคุณเจ้าจงจำดิฉันนี้ว่าเป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ต่อจากนั้นท่านพระอนุรุทธะเดินทางไปถึงพระนครสาวัตถีแล้ว ได้แจ้งความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุผู้มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ผู้ใคร่ต่อสิกขาบท ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอนุรุทธะจึงได้สำเร็จการนอนร่วมกับมาตุคามเล่า ครั้นแล้วภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามท่านพระอนุรุทธะว่า ดูก่อนอนุรุทธะ ข่าวว่าเธอสำเร็จการนอนร่วมกับมาตุคามจริงหรือ ท่านพระอนุรุทธะทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนอนุรุทธะ ไฉนเธอจึงได้สำเร็จการนอนร่วมกับมาตุคามเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดสำเร็จการนอนร่วมกับมาตุคาม เป็นปาจิตตี เรื่อง พระอนุรุทธะ จบ อนาปฏิวาร ในสถานที่มุงทั้งหมดไม่บังทั้งหมดหนึ่ง ในสถานที่บังทั้งหมดไม่มุงทั้งหมดหนึ่ง ในสถานที่ไม่มุงโดยมากไม่บังโดยมากหนึ่ง มาตุคามนอนภิกษุนั่งหนึ่ง ภิกษุนอนมาตุคามนั่งหนึ่ง นั่งทั้งสองหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่งไม่ต้องอาบัติแล มุสาวาทวรรคสิกขาบทที่6จบ มุสาวาทวรรค สิกขาบทที่7เรื่องพระอุทายี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุทายีเป็นพระกุลุปปะในพระนครสาวัตถี เข้าไปสู่สกุลเป็นอันมาก ครั้งหนึ่งเวลาเช้า ท่านพระอุทายีครองอันตรวาสกแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปสู่สกุลแห่งหนึ่ง เวลานั้นหญิงแม่เรือนที่นั่งอยู่ที่ประตูเรือน หญิงสะใภ้ในเรือนนั่งอยู่ที่ประตูห้องนอน จึงท่านพระอุทายีเดินผ่านไปทางหญิงแม่เรือน แล้วแสดงธรรมณที่ใกล้หูหญิงแม่เรือน ขณะนั้น หญิงสะใภ้ในเรือนมีความสงสัยว่า พระสมณะนั้นเป็นชายชู้ของแม่ผัวหรือพูดเกี้ยว ครั้นท่านพระอุทายีแสดงธรรมณที่ใกล้หูเรือนแม่หญิง หญิงแม่เรือนแล้ว เดินผ่านไปทางหญิงสะใภ้ในเรือนแล้ว แสดงธรรมในที่ใกล้หูหญิงสะใภ้ในเรือน ฝ่ายหญิงแม่เรือนมีความสงสัยว่า พระสมณะนั้นเป็นชายชู้ของหญิงสะใภ้ในเรือน หรือพูดเกี้ยว เมื่อท่านพระอุทายีแสดงธรรมในที่ใกล้หูหญิงสะใภ้ในเรือนกลับไปแล้ว จึงหญิงแม่เรือนได้ถามหญิงสะใภ้ในเรือนว่า นี่นางหนู พระสมณะนั้นไม่พูดอะไรกับเจ้า หญิงสะใภ้ตอบว่า ท่านแสดงธรรมแก่ดิฉันเจ้าค่ะ แล้วถามว่า ก็ท่านได้พูดอะไรกับคุณแม่เจ้าคะ แม่ผัวตอบว่า แม้แก่เราท่านก็แสดงธรรม สตรีทั้งสองนั้นต่างเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าอุทายีจึงได้แสดงธรรมในที่ใกล้หูมาตุคามเล่า ธรรมดาพระธรรมกถึกควรแสดงธรรมด้วยเสียงชัดเจนเปิดเผยไม่ใช่หรือ ภิกษุทั้งหลายได้ยินสตรีทั้งสองนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย สันโดษ มีความละอาย มีความรังเกียจ ผู้ใคร่ต่อสิกขา ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีจึงได้แสดงธรรมแก่มาตุคามเล่า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่า ดูก่อนอุทายี ข่าวว่าเธอแสดงธรรมแก่มาตุคามจริงหรือ ท่านพระอุทายีรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงได้แสดงธรรมแก่มาตุคามเล่า การกระทำของเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามเป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่อง พระอุทายี จบ เรื่องอุบาสิกา ก็โดยสมัยนั้นแล พวกอุบาสิกาพบภิกษุทั้งหลายแล้วได้กล่าวนิมนต์ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระคุณเจ้าแสดงธรรม ภิกษุเหล่านั้นตอบปฏิเสธว่า ดูก่อนน้องหญิงการแสดงธรรมแก่มาตุคามไม่ควร พวกอุบาสิกาอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลายขออาราธนาแสดงธรรมเพียง 5-6 คำ พวกข้าพเจ้าก็สามารถจะรู้ทั่วถึงธรรมแม้ด้วยถ้อยคำเพียงเท่านี้ ภิกษุเหล่านั้นกล่าวว่า ดูก่อนน้องหญิง การแสดงธรรมแก่มาตุคามไม่ควร ดังนี้แล้วรังเกียจไม่แสดงธรรม พวกอุบาสิกาต่างพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระคุณเจ้าทั้งหลายอันเราอาราธนาอยู่จึงไม่แสดงธรรมเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินอุบาสิกาพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ จึงกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำตำหนิกถาในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้เพียง 5-6 คำดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามยิ่งกว่า 5-6 คำ เป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องอุบาสิกา จบ เรื่องพระฉัพพคี ก็โดยสมัยนั้นแลพระฉัพพคีทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้แสดงธรรมแก่มาตุคามได้เพียง 5-6 คำ จึงให้บุรุษผู้ไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5-6 คำ บรรดาภิกษุที่มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพคีจึงได้ให้บุรุษผู้มิรู้เดียงสานั่งใกล้ๆ แล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5-6 คำเล่า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระฉัพพคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าพวกเธอให้บุรุษผู้ไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5-6 คำจริงหรือ พระฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ให้บุรุษผู้ไม่รู้เดียงสานั่งใกล้ๆแล้วแสดงธรรมแก่มาตุคามเกิน 5-6 คำเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดแสดงธรรมแก่มาตุคามยิ่งกว่า 5-6 คำ เว้นไว้แต่มีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ เป็นปาจิตตีย์ เรื่องพระฉัพพคี จบ